ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ วันนี้เนาะ อ่ะมาดูผลฮานอยกันหน่อยนะคะเนาะ วันนี้นะคะ ฮานอยเนาะออกพิเศษนะคะที่ ศูนย์ สาม สามนะคะข้างล่าง อ่ะสองเก้านะคะเนาะ อ่ะขยับนิดนึงนะคะ อ่ะในชุดวิ่งนะคะ พิเศษนะคะออกกันที่ ศูนย์ สาม สามและสองเก้านะคะเนาะ แอดให้เด่นที่สองนะคะ เข้าชุดสองเก้านะคะเนาะ ส่วนแปดนะคะไม่มาและเจ็ดก็ไม่มานะคะวันนี้ถูกกันในชุด เด่นสองนะคะเนาะวันนี้เนาะ อ่ะถูกในชุดเด่นสองนะคะ ส่วนในชุดคู่นะคะ แอดให้ที่สามสองเนาะ ไม่มานะคะมาเข้าโซนนี้นะคะ สามสามนะคะเนาะ ติด ที่สามสามกันนะคะ อ่า นะคะ คราวนี้เรา ก็มาดูในชุดนี้นะคะ ต่อเนาะ ในชุดปกตินะคะ บนออกที่ หก แปด ห้านะคะ ข้างล่าง แปดแปดนะคะเนาะ หก แปด ห้าข้างล่างแปดแปดนะคะ แอดให้เด่นที่ หนึ่งนะคะ ไม่มานะคะศูนย์ไม่มานะคะมาเข้าโซนห้าที่เราไม่ได้เลือกนะคะเนาะ ส่วนในชุดนะคะ แอดไม่ได้เลือกสายเบิ้ลให้กับเพื่อนๆนะคะ มาโผล่ชุดนี้กันเนาะ แปดแปดนะคะเนาะ ส่วนชุดบนนะคะแปดห้า อ่ะในสูตรไม่มีแปดห้านะคะเนาะก็ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะ มาดู วี ไอ พี นะคะ หก ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้านะคะ หก ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้านะคะเนาะ แอดให้วิ่งเด่นนะคะที่แปด ไม่มานะคะสอง ไม่มาเก้า ไม่มานะคะเนาะ หลุดหมดนะคะชุดวิ่งวันนี้เนาะขออภัยนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆผิดหวังกันเนาะแย่มากนะ <laughs> เนาะ ส่วนเจ็ดห้านะคะ แอดก็ไม่ได้เลือกอีกแล้วนะคะโอ้วันนี้เลือกผิด ให้กับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะเนาะไปเลือกเจ็ดแปด แปดเจ็ดนะคะแล้วก็เจ็ดสามเนาะ ส่วนนี้ก็ไปเลือกสามสองให้กับเพื่อนเฉียดกันไปเนาะวันนี้นะคะ จบเลยนะคะเนาะ ส่วนสองเก้านะคะแอดไม่ได้เลือกให้นะ ไปเลือกสองแปดนะมาโผล่ชุดสองเก้านะคะเนาะ แอดขออภัยนะคะไปเลือกสองแปดเนาะและสองเจ็ดมาเข้าชุดสองเก้าเนาะวันนี้ เลือกให้เพื่อนๆผิดหมดเลยนะคะ ขออภัยเนาะวันนี้นะ มาเริ่มใหม่กันเลยนะคะวันนี้เนาะ ในวันที่ยี่สิบห้านะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อ่ะชุดแรกวันนี้กันนะคะ มาสายสองเลยนะคะวันนี้ อ่ะชุดแรกคือ สองแปดนะคะ สองเก้านะคะ สองศูนย์นะคะและ สองหนึ่งนะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ สายหนึ่งนะคะ หนึ่งแปดนะคะ หนึ่งสองนะคะ หนึ่งสามนะคะ หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งห้านะคะ หนึ่งแปดนะคะและ หนึ่งเก้านะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ สายศูนย์นะคะเนาะขอศูนย์นิดนึงนะคะ ศูนย์สองนะคะ ศูนย์สามนะคะ ศูนย์ห้านะคะ ศูนย์เก้านะคะ เนาะ อ่ะอีกโซนหนึ่งนะคะ ขอเพิ่มนิดนึงนะคะเนาะ สองสี่นะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ สามสองนะคะ สามสี่นะคะ ห้าเก้านะคะ ห้าสองนะคะ ห้าแปดนะคะ ห้าเจ็ดนะคะ แปดสี่นะคะ และแปดหกนะคะ อ่ะท่านใดชอบเบิ้ลๆนะติดไปนะคะเนาะ อีกชุดหนึ่งนะคะ แปดเก้านะคะอ่ะวันนี้เบิ้ลๆนะ เบิ้ลๆติดอยู่ที่ แปดแปด ศูนย์ศูนย์ สองสองนะคะและ หนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ดนะคะอ่ะวันนี้โซนเรียบร้อยนะคะเนาะ อ่ะ แอดก็ อ่ะอีกชุดหนึ่งนะคะก็คือ สี่สี่นะคะเบิ้ลเนาะ อ่ะ ติดเบิ้ลประมาณนี้นะคะเนาะ ชุดวิ่งพิเศษนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้เนาะ อ่ะวันนี้ชุดวิ่งพิเศษนะคะติดอยู่ที่ หนึ่ง สอง แปดนะคะ วิ่งพิเศษวันนี้นะคะติดที่หนึ่งที่สองที่แปดเนาะ ส่วนวิ่งปกตินะคะ ศูนย์ ห้า เก้านะคะ ติดที่ศูนย์ที่ห้าและที่เก้านะคะ ส่วน วี ไอ พี นะคะ ติดที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง แปดนะคะและ สองนะคะเนาะอ่ะ ติดที่หนึ่งที่แปดที่สองนะคะเนาะวันนี้เนาะ อ่ะวันนี้เราได้เลขเรียบร้อยนะคะ มาเลือกกันเลยเนาะ จับในชุดเลยนะคะวันนี้ ชุดแรกแอดขอจับเลยนะคะที่อ่ะเปลี่ยนสีนิดนึงเนาะวันนี้นะคะ ชุดเด่นนะคะ ขอเลือกวันนี้ที่สาย สองเนาะและ แปดนะคะ อ่ะ ขอเด่นที่ สองนะคะ รองที่แปดนะคะเนาะ ส่วนปกตินะคะวันนี้เด่นกันอยู่ที่ ห้าและเก้านะคะเนาะ อ่ะเด่นรองนะคะ ส่วน วี ไอ พี นะคะวันนี้เด่นอยู่ที่ หนึ่งและแปดนะคะเนาะ อ่ะเด่นรองกันไปนะคะวันนี้เนาะ ชุดแรกวันนี้ขอเลือกเลยนะคะอยู่ที่ สองแปด สองเก้า สองศูนย์ หนึ่งแปด ห้าเก้า ห้าแปด อ่าอีกชุดหนึ่งนะคะ อ่ะแอดลืมเขียนเนาะขออภัยนะคะเดี๋ยวเพิ่มนิดนึงนะคะเนาะขอเพิ่มที่เก้า เก้าสี่และ เก้าสามนะคะเนาะ อ่าเก้าสี่และเก้าสามนะคะ อ่ะ อีกนิดนึงนะคะ เจ็ดสี่นะคะ และ เจ็ดหกนะคะเนาะ อ่ะ แอดเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะในโซนนี้เนาะ วันนี้นะคะ เลขเบิ้ลๆนะท่านใดชอบเบิ้ลๆนะคะติดไปเลยที่ แปดแปด หนึ่งหนึ่งนะคะ และ สองสองเนาะถ้าติดชอบนะคะเนาะ อ่ะ วันนี้ชุดเลือกแรกเลยนะคะขอเลือกกันอยู่ที่ สองแปดนะคะ สองศูนย์นะคะ อ่ะแอดลืมตัวนี้ไปได้เนาะ ห้าเจ็ดนะคะและ ห้าเก้านะคะ เก้าสอง ติดไปนะคะเพื่อนๆเหมือนจะมีสิทธิ์มาอยู่นะคะเนาะ และเก้าสี่ค่ะ อ่ะ วันนี้แอดเลือกไว้เพียงเท่านี้นะคะเนาะ ห้าเจ็ด กันไว้นะคะเนาะ อ่ะอันนี้จะมีกันอยู่นะคะกันอยู่ที่สองเก้ากับห้าเจ็ดนะคะเพราะเป็นตัวเดิมนะแอดอยากให้เพื่อนๆกันเอาไว้นะคะเนาะอ่ะวันนี้เราก็ได้เลขนะคะจะมีที่สองแปด สองศูนย์ ห้าเก้า เก้าสี่ เก้าสามและเจ็ดสี่นะคะส่วนติดเบิ้ล อ่ะถ้าชอบเลือกไปนะคะเนาะ วันนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปหวยลาวกันต่อนะคะเนาะ อ่ะผลหวยลาวออกกันเรียบร้อยแล้วหวังว่าเพื่อนๆจะถูกกันในชุดหวยลาวนะคะ ที่ผ่านมาเนาะแอดคำนวณสูตรหวยลาวไปมันเข้านะวันนี้เนาะ อ่ะจะพาเพื่อนๆไปรับชมเนาะวันนี้ชมคลิปหวยฮานอยกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ